โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้งวินิก้า สูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
วันนี้เชฟขวัญตกลงชื่อเมนูอะไรนะคะ
เมี่ยงลาบคำเดียว
เมี่ยงลาบคำเดียวที่มาของชื่อนี้คือ
เมื่อกี้เลยครับคือแบบให้ทานแค่คำเดียว
<laughs> ให้ทานได้คนละคำเวลาขายขายอย่างนี้ไหมคะ
<laughs> คือจริงๆจริงๆเมนูนี้ต้องบอกว่าคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอเนี่ยผมจะสอนพ่อค้าแม่ค้าไปขาย
ขายคนละ ค่ะ อ๋อ
แล้วในคอนเทนต์ผมเนี่ยจะคำนวณต้นทุนท้ายคลิปด้วย เมนูนี้ผมก็เลยนำเสนอให้คนเนี่ยเอาไปทำขายวันนี้นะครับผมจะใช้เป็นอกไก่ที่เราเลาะหนังออกหมดแล้วนะครับเอาแต่เนื้อนะครับจะมีสาระแหน่
อ๋อ ค่ะ นะคะอย่าออก
แล้วก็จะมีหอมแดงเราซอยมาเรียบร้อยแล้ว
เสียงผิด หอมแดงซอยอันนี้
ผักชีฝรั่งอันนี้เราจะซอยละเอียดหน่อยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะทำการรวนไก่ก่อนนะครับ
ต่อไป รวนไก่คำว่ารวนก็แปลว่า
เราจะใส่น้ำน้อยๆใช่ครับ
ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้ขลุกขลิกขลุกขลิกแล้วก็ไม่ใส่น้ำมันเตาร้อนเร็วนะคะเนื้อไก่
เราก็จะนำไก่นะครับอกไก่ไปรวนนะครับ
รวนลงไปค่ะ
โอเค
อกไก่เสร็จแล้วเริ่มสุก
อันนี้เรารวนไก่สุกนะครับเดี๋ยวเรา
สุกนิดๆไม่สุกมากเดี๋ยวแข็ง
ใช่เดี๋ยวมันจะ overcook กันไปเนาะน้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายเราจะใส่แค่1/4ช้อนชาเท่านั้นนะครับ
อุ้ยนี่แบบว่าสุขภาพจริงๆนะคะ1/4ช้อนชาเท่านั้นเอง
แล้วเราก็จะใส่ในส่วนของตัวน้ำปลา low sodium ตัวนี้เราก็จะใส่ไม่เยอะเหมือนกันนะครับเราจะใส่แค่นิดเดียวประมาณสัก 1/4สุดท้ายเราก็จะใส่มะนาวลงไปนะครับเราจะใช้มะนาวสด
น้ำปลาโลโซเดียม ค่ะ ค่ะ มะนาวลงไป มันจะกลิ่นหอมมะนาวเลยนะคะมะนาวนี่จริงๆไม่อยากให้คั้นทิ้งไว้นะเชฟ
ใช่ครับ <laughs> นะครับเสร็จแล้วตัวนี้จะเป็นในส่วนของลาบอกไก่ตัวนี้นะครับสำหรับ มันเป็นเมนูสุขภาพเนาะเพราะฉะนั้นรสชาติเนี่ยจะแบบไม่จัดจ้านไม่แบบเข้มข้นเหมือนกับแบบเมนูทั่วไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเราฝึกทานอาหารที่ลดความจัดจ้านลงมาเรื่อยๆนะคะเพียงแค่สัปดาห์2สัปดาห์ก็จะทำให้เราเริ่มคุ้นชินกับรสชาติที่อ่อนลงไปและถ้าเราทานรสชาติที่อ่อนลงไปเรื่อยๆก็จะเป็นการปกป้องไตของเรานั่นเองนะคะห่างไกลจากโรคหลายโรคทีเดียวแต่ช่วงนี้ขอบพระคุณเชฟขวัญมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
รูปหล่อฝีมือดีสุดยอดน่ารักมากเลย
แนะนำการเลือกกินอาหาร กินอย่างไร กินดีมีสุขภาพ ห้ามพลาดนะคะ